สวัสดีครับ วันนี้TEE Studio นะครับ จะมาเล่นของเล่นเด็กๆเลยนะครับ แอบยืมของลูกมาเล่นนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ มีคนรู้จักไหม นี่ก็คือยานพาหนะของอังปังแมนนะครับ ที่ชื่อว่า Anpan-Man Go นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นบุย อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นยานพาหนะของคู่ปรับของอังปังแมน นั่นก็คือยานพาหนะของไบคินแมนที่ชื่อว่า Mogo-Rin นะครับ ซึ่งเป็นรถเจาะที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนตัวตุ่นนะครับ ซึ่งก็เป็นของเล่นเด็กๆเลยนะครับ นะฮะ มีล้อเลื่อนได้นะครับสองตัวนี้เล็กๆน่ารักนะฮะ ถ้าเล่น2ตัวนี้เท่านั้นมันก็จะเหงาไปนะครับ ผมก็เลย นะฮะ ยืมอีกตัวหนึ่งมานะครับ ก็คือ หุ่นเซตนี้นะครับ ชื่อว่าเกงกิเชกุไบนากามาตาจิเซตโตะนะครับ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า ชุด พวกพ้อง ผองเพื่อนนะครับ สดใสร่าเริง100เท่านะฮะก็จะมีเซตของเพื่อนๆของ อังปังแมนอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันก่อนนะครับ นี่ครับ ซึ่งผองเพื่อนก็จะประกอบด้วยนี่ครับ โชคุปังแมนนะฮะ เมลอนพันนาจังนะครับ โดคินจังนะฮะ อังปังแมนพระเอกของเรานะครับ คาเล่ปังแมนนะครับ เพื่อนที่แสนดีของอังปังแมน แล้วก็ นี่ครับคู่ปรับตลอดกาลของอังปังแมน ทั้งเพื่อนรักทั้งเพื่อน ร้ายนะครับ ไบคิงแมนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูยานพาหนะก่อนนะครับ ซึ่งที่จะเล่นให้ดูก่อนก็คือไอตัวอังปังแมนโกนะครับ ดูหน้าตาแล้วก็คล้ายอังปังแมนนะครับ แล้วก็ มีล้อนะฮะมีล้อข้างใต้นะครับ ไหลลื่นเลยนะฮะ แล้วก็จะมีโหมดแปลงร่างนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็จะกดปุ่มตัวนี้นะครับ 1 2 3นี่ครับ ก็จะเป็นโหมดเครื่องบินนะฮะ มีปีกกับหางเสือออกมานะฮะ ก็จะเป็นเครื่องบินอย่างนี้นะครับคือนะครับ นะวิธีเล่นเราก็จะเอา ฝานี่ออกมาก่อนนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาไอ้ตัวอังปังแมนเนี่ย ขึ้นไปเสียบตรงนี้นะฮะ มันจะได้พอดีนะฮะ นี่ฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ เราปฏิบัติการเลยนะครับอังปังแมนไปลาดตระเวนกัน ประมาณนี้นะฮะ แต่มันเสียดายฮะขึ้นได้แค่คนเดียวนะฮะมีเพื่อนตั้งเยอะแต่ขึ้นไม่ได้นะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับตัวรถเจาะหมกกุลินนะฮะ อันนี้เป็นของไบคิงแมนนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเราเอาไบคิงแมนขึ้นไปนั่งก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูรูปร่างก่อนนะ รูปร่างของมันก็จะเป็นตัวตุ่นแบบนี้นะครับ มีตัวเจาะเนี่ยอยู่ข้างหน้านะฮะ แล้วก็มีล้ออยู่4ล้อนะฮะ นี่นะฮะ กลมดิกเลยนะครับ แล้วก็เราก็เปิดฝานี่นะครับเหมือนกันนะฮะ เอาไบคิงแมนขึ้นไปขับนะฮะเสียบตรงนี้ นี่นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประจันหน้ากับอังปังแมนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งลูกเล่นของ หมกกุลินก็จะ เยอะกว่านิดนึงนะครับ มันก็จะจริงๆแล้วมันกด ตรงสว่านตรงนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันจะเปิดขึ้นมานะครับแต่ว่า มันน่าจะเก่าแล้วนะครับมันไม่ออกมานะครับก็ต้องใช้ แบบอัตโนมือนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ก็กดไปด้วยแล้วก็แหวะแหวะไปด้วยนะฮะ มันก็จะเปิดข้างในให้เห็น ข้างในรถนี่ฮะ ซึ่งมันก็สามารถเอาเพื่อนๆเนี่ยขึ้นไปนั่งได้นะฮะ อย่างเช่นตรงนี้นะฮะมันจะมีที่เสียบ อย่างนี้แหม เพื่อเขาไปช่วยขับอย่างนี้ ที่เหลือแล้วก็ เสียบไปนะครับ เอาโชคปังแมนเข้าไป ช่วยด้วยโอเคก็จะอยู่ข้างในกันอย่างนี้นะฮะอีกคนนึง ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้มันหัวใหญ่ใส่น่าจะไม่ได้นะครับอันนี้ ใส่ตรงนี้แล้วกันเอาไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอปิดก่อนไม่ได้จริงๆด้วย ออกมาก่อน นะฮะใส่ได้แม็กสุดก็3คนข้างในนะฮะ นี่ครับก็เอาเพื่อนๆเข้าไปได้นะครับ ส่วนคาเล่ปังก็มาอยู่กับอังปังแมนแล้วกันนะ ฮะ ก็น่ารักดีนะครับก็เล่นสนุกกับลูกๆนะฮะ เผื่อใครสนใจให้ลูกๆเล่นก็หามาเล่นได้นะครับก็สนุกดีนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอออกมาแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอกลับเป็นรถ Anpanman Go แป๊บหนึ่งนะฮะ วิธีการกลับนะฮะ มันต้องเอาตัวนี้ ก่อนนะฮะ แล้วก็เก็บปีกนะฮะ ไม่งั้นมันเก็บไม่ได้นะฮะ โอเคนะฮะเรียบร้อยนะฮะ ส่วนเพื่อนๆก็เอาออกมาก่อนนะฮะ ดูข้างในทั้งมันจะมีสติกเกอร์ มีลูกน้องของ ไบคินแมนก็คือไอ้พวกเชื้อรานะฮะ คาบิรุนรุนนะฮะ ส่วน detail รายละเอียดข้างในครับก็ทำได้ดีอยู่นะ ดูมีมิตินะ มีเครื่องมีหน้าปัดเกตอะไรเงี้ย น่ารักดีนะครับ ครับวันนี้ก็มาเล่นแนวน่ารักน่ารักกันบ้างนะครับ นานๆทีจะมาเล่นแนวอย่างนี้นะครับ ก็หวังว่าคงติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรให้ มาเล่นให้กันดูนั่นก็ติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ